ปลายังโอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่นบ่ล่ะพ่อมึงจะขึ้นหมดบ่ได้นะ ไม่
ปาด
ขนาดว่านั่นดิตีนี่ ปลาเขาเปิดใส่ไปเลย โอ้ย ลงครัวเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะพี่น้องนะครับ ครับมื้อนี้ผมว่าจะมาหากับข้าวครับพี่น้อง หากับข้าวไปเฮ็ดเมนู
ให้มันได้ก่อนจะผมบอก
ให้มันได้ก่อน ผมว่าจะตึกแหวครับพี่น้อง ตึกแหวอยู่ข้างนี่แหละนี่บ่อนี่อยู่ใต้ต้นไม้ครับผมว่าปลาอยู่ตรงนี้โอ้ยภาพขาวนะครับพี่น้องเด้อ พอดีเอาโทรศัพท์แม่บ้าน ถ่ายครับพี่น้อง มันเลยจะเพื่อนหลังจะขาวจังหน่อยนะพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้ช่วงตอนนี้ช่วงโควิดนะพี่น้องเนาะ ไปใส่มาใส่ก็ลำบากครับหากินลำบากพี่น้องเด้อ ก็ โอ้ติดครับติดแน่พี่น้องเนี่ย ก็เลยว่าจะหากินใกล้ๆบ้านครับพี่น้องเพราะท่านได้ไปใส่ดอกครับ หากินอยู่นี่แหละมองใกล้เจ้าของอยู่นี่แหละครับ ไปครับเราจะลองตึกเบิ้งครับ
ได้ว่าติ
ได้บ่หมานบ่ครับลุยครับ
ผมดูสิหมานบ่หมานพี่น้อง
ฝรั่งครับพี่น้อง พื้นหน่อยๆนึงกันพื้นใหญ่ดีอยู่ อันนี้มาสิ
หนึ่งสองสามเจ้า โอ้ค่ะ ถืองาไหมหมานบ่หมานบ่ ไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่นบ่ล่ะพ่อมึงจะขึ้นหมดบ่ได้นะ ไม่
ปาด
ขนาดว่านั่นดิตีนี่ มีพอเลยพ่อ
ว่าเดี๋ยวพอเลย
ปาดปลานิลพร้อม ของงามไหมพี่น้อง ปาด โอ้โหใส่สวยๆเลยค่ะ ปลานิลต่างหากพี่น้องเอ้ยนี่
นี่จะปลานิลล้วนๆเลย ไปปลด ขอบคุณละ ล้วนๆเลย
บัดนี้เว้าได้แล้วว่าบัดนี้ฮะพ่อ
มาอยู่
บ่เว้าได้แล้วว่าเฮ็ดหยังกินเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นบัดนี้ติ
คุณครับพี่น้อง
ว่างั้นบ่กล้าเว้ายันบ่ได้พี่น้อง
ครับที่เอาไปให้หมูกินน้ำครับ ไปให้หมูเพิ่นนั่น บ่ได้เฮ็ดงานตั้งหลายมื้อพี่น้องไปฉีดยามาเฮ็ดงานบ่ได้เด้อแล้วว่าจะเอาปลาไปฝากเพิ่นครับ อันนี้มันหลุดอยู่
โอ้ยอ่อนซ้อนเด้อพี่น้องเอ้ยบาทเดียวพอเลยตัวนี้ ตึกอีบ่นี่กินหมดบ่
เอาละบาทเดียวมันก็กินหมดแล้ว
นี่พี่น้องมึงปลาเนี่ย ขาบ่พอดียันลุ่มพี่น้องเอ้ย นี่คนน่ะ
บาทเดียวกินหมดแล้วพี่น้อง
ใส่สวยๆพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลานิลอ้วนๆเลยมีแต่ตัวอ้วน
อ้วนคักเด้ปลานิล มันกินนั่นแหนครับ กินแหนกินห้ำน้ำครับ ส่วนแหนใหม่มันกินคู่มือมันเลยอ้วน
อีหยังก็เคินอันเจ้าเขียวน่ะไม่เคินอีหยัง
แหนเขาเอิ้นคนไทยเขาว่าแหนละ
แหน่บ่ บาทเดียวได้อพี่น้องนี่มึงเนี่ย คักบ่ ก็แล้วแต่อันนั้นเนาะบางเที่ยก็บ่ถือเด้อพี่น้องหวานจังไดก็บ่ได้เด้ หาจังนึงว่าซั่น พอเลยบาทเดียว
เนี่ยพี่น้อง เก็บใส่ถังก่อนครับ เนี่ยมีตัวมันงามครับ ตัวงามครับ
เอาใส่ถังเลยพ่อ
เหลือกินเหลือกิน แต่ว่าจะเป็นไผ่หมูน้ำพอดีละ บาทเดียวพอเลยครับ
ค่อยๆ ฝากพี่ฝากน้องผู้ใดบ่ได้เฮ็ดงานก็ฝากกันกิน ช่วงนี้ก็แบ่งปันได้ก็แบ่งปันพี่น้องเอ้ยมันลำบากผู้ใดก็ได้ เราต้องเมืองกันดูแลกันล่ะ ป๊าดมีแต่ใส่สวยๆเลย
งามๆรุ่น7รุ่นฝารุ่น7เซน แต่มาใส่ดากับ7เซนครับ7เซน8เซน ไป
ถามลูกสาวกันว่าจะเฮ็ดให้หยังกิน
แต่เข้าไปเก็บแล้วกินครับบัดนี้
มึงนะพี่น้องเครื่องถังอรด เครื่องถังอรด
สวัสดีจ้า
นี่ก็มาเฮ็ดกินนะพี่น้อง ตึกปลามาแล้ว เฮ็ดน้ำยาขนมเส้น ปลาเมื่อวานตึกมา
มืดจักหน่อยแล้วจ้ะ
ตึกปลามาแล้วเขาก็มาเฮ็ด
ย้อนแสง
บัดนี้ก็ เครื่องเขาก็พริกแกงก็ตำเองเนาะพี่น้องเนาะมีข่าแต่มีไข่ตะไคร้
แดง
แล้วก็หอมแดงพริกแห้งกระเทียม ต้มก่อนให้มัน แล้วก็ค่อยมาตำปลาลงพี่น้อง ปลาเขาเปิดใส่ไปเลย สวยน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อกับปุ่นยั่วๆมันนี่ ปลาเปิดใส่ไปเลย รอเดือดบัดนี้พี่น้อง เอาให้ปลาสุกเพราะว่าพี่เขาต้มสักพักนึงแล้ว ปลาแบบ ปลาก็สุกแล้วพี่น้อง โอ้โหเดือดผักๆเลย ตักปลาก็แกะพี่น้องเอ้ย เอากระช้อนแม่แม่นะลูก โอ้ยยากนำโควิดพี่น้องเอ้ยไปไสบ่ได้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่นี่ล่ะเฮียนแต่ของนี่ล่ะ พ่อก็ไปไสก็ลำบากแล้ว หาตกปุงตกปลาก็ไปแต่หม่องที่รู้จัก หม่องบ่รู้จักก็บ่กล้าไปพี่น้องเอ้ย ย้านเขาเจ้าย้านเฮา เฮาก็เซฟแต่ของล่ะพี่น้อง ผู้ใดก็เลยดูแลตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ ปลอดภัยทุกคน บัดนี้เราก็เอาเครื่องมาตำ เอาพริกมาตำ เอาแกะปลาพี่น้อง เดี๋ยวติดตามจ้า
แล้วเด้อจ้า ที่นี่
แกะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็ตำมัน
ตำ ตำด้วยกัน
ตำปลาให้เนื้อมันผุพี่น้อง ก้างตาก็บ่ค่อยดี ทาคอลูกสาวซะนะ อันนี้ก็มีพริกแกงเขาตำแล้ว ใช้ตำแล้ว แบบนี้ก็ปรุงแล้วพี่น้อง ขาดบ่ได้พี่น้อง ปลาร้า นัวๆ เอาตัวใส่น้ำมันจะแซ่บพี่น้อง แต่น้ำแล้วมันบ่กินคน โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ตัวลวกใส่น้ำ เอ๊ะ ช้อนกลาง ต้มหม้อปลาร้าแล้วเราก็เอาพริกแกงลงพี่น้อง แกงลงเลย แกงก็ตำเองเนาะ นี่ก็ปลาลง ปลาที่เราตำไว้ ลงเลย เข้มข้น นัวนัว น่ากินมาก
เนื้อปลาฟูเลย
สีลงไปพี่น้อง ใช้ไล่โควิดใส่เข้าไป
เยอะๆ
เยอะมาก
คน
นี่ก็ ผงนัวพี่น้อง ลงไป เกลือนะจ๊ะ เกลือลงไป ตามด้วยลูกโดดใบมะกรูดจ้ะ หอมแต่ใส่ที่หลัง คนๆแล้วปิดฝาไว้ให้เดือดจักพักหนึ่ง พร้อมเสิร์ฟจ้า
น่ากินนะ
น่ากินมากๆเรียบร้อยแล้วจ้าข้าวปุ้นก็เป็นถาดพี่น้องโอ้ลูกสาวเขากินหลายเห็นแล้ว
จัดเต็ม
บ่หลายดอกโลเดียวนึง
อันยา
เป็นตาแซ่บ
ควนทวนทวนเลยพี่น้องเลย ลาดเล่นบ่ลูก อย่ามันเหี่ยแล้ว ชาย
เน้นๆ
พริกโดด สมุนไพรล้วนๆเลยพี่น้องมื้อนี้ เน้นสมุนไพร
จะแซ่บหอม
เน้นสมุนไพรเลยค่ะ โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อมากินกระปุ่นน้ำกัน
มาเด้อจ้า
น้ำเยอะๆเลยลูกสาวบอก
มักสด
อื้อหือพริก
พอไป
พอแล้วไหม
พอไปลูก
ค่อยเติมให้ก็ได้ถ้าว่าพอ
แถม
โอ้ย
โรยถั่วไปอีก
ถั่ว
น้ำลายแตกเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
นี่ผักบุ้งลวกก็จะกินกับผักบุ้งลวกผักเกษตรผักกระถิน
นะผักนำ
ผักแตง
มาได้จ้า
ยอดกระถิน
มาเด้อจ้า
เสร็จแล้วที่นี่พร้อมกิน
มาเด้อจ้าเสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วค่ะ
มาเด้อจ้า
แม่จองแล้วนี่นี่
<laughs> เอาเลย
จะชัว โอ้ยน้ำลายแตกมาเด้อมาเด้อพี่น้อง เมนูวันหยุด
ตอนกลางอันนี้
ไก่ส่วนกลางพี่น้อง
ส่งก่อน ยาเขาก่อนส่ง
ขออนุญาตด้วยจ้าเด้อมาเด้อมาเด้อ
ได้จ้า
สุดยอด น้ำมัน
ชิว
ครับ
เอา
ผักบุ้งของฝากจากลุงตู่ อร่อยเวอร์
เอาหมูอ่ะ
กินได้แล้วใบมะกรูดเลยกินได้ อันมะเผ็ดกับพริกหน่วยก็มีพี่น้อง ลงโดด ปลากันไม่หวานเลยคุณพี่น้องเอ้ย น่าจะกิน มันหยุดกับไปใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ลูกสาว
แซ่บ
กินบ่ปากว่าจริงอ่ะเตี้ย
เอาไปชิม
ลมแห้งบรรยากาศดีพี่น้อง ลมตึมๆเลย ผักสดตรงนี้ ลูกโดดได้ด้วยนะพี่น้อง ก่อนโมเมนต์ว่าเผ็ดดิลูกนี่เอาขีดดิเนี่ย ใบมะกรูดก็กินมันหมด ใบมะกรูดก็ใช้กินเข้าไป แล้วก็หมูแซ่บ
น้ำเตรียมใส่เบิด
พร้อมเติมอีกงาม
เอาบ่
เติมเข้าไป นี่เป็นหมอพี่น้อง เมื่อทานแล้วพี่น้อง เราจะนำ กดดูกัน สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องหาปลาขึ้นมาพอบ้านแห่ขึ้นมาเห็ดน้ำยาน้ำสิน สุดยอด แซ่บเพื่อเรา
ปลาหวานหวาน ปลาหวาน
สำหรับคลิปนี้นะจ้าก็ฝากไว้เลยนะจ้าครัวนายน้อยอาหารบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ้าสำหรับวันนี้ก็คำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
กินกับเบิร์ดแล้วไม่เสียดาย
ขานี่กับเพื่อน
กินกับเบิร์ด
ขา